สภาพเบาะตัวนี้ยังใหม่อยู่มากนะคะ หนังแท้จากโรงงาน ไม่มีเปลี่ยนเบาะมาสักชิ้นนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย ความกว้างของด้านหลังอะค่ะ มันไม่แคบอย่างที่คิด ไม่แคบอย่างที่ตาคุณเห็น เพราะฉะนั้นมาดูรถก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะค่ะน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด เดิมมาก รับประกันได้ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ รับประกัน สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ T2car ค่ะ กับรายการ Over Speed วันนี้เชอรี่จะพามาดูเจ้าน้อง CHR นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited เลย Limited High ค่ะ ปี 2018 เดี๋ยวเราไปดูกันความพิเศษของมันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะจะมีสเกิร์ตให้รอบคัน เป็นสเกิร์ตแต่งมาจากโรงงานของแท้แน่นอนค่ะ ส่วนตัวโลโก้ตัวนี้เป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ส่วนด้านในของโลโก้จะมีตัวเรดาร์ตัวนี้จะเป็น 2 อย่างที่เขาควบคุมอยู่คือเรดาร์อันที่ 1 คือตัวควบคุม cruise control ก็คือการควบคุมความเร็วของรถนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวระยะ การชนมาถอยมีใครมาชนรถเราอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะเป็นเรดาร์ที่จับตัวนี้ได้เลยนะคะ มันจะอยู่ในนี้ฝังอยู่ในชิปนี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อแม็กกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กแต่งนะ เปลี่ยนมาให้แล้วแม็กขอบ 18 ค่ะ ยางใหม่ ยางก็ยังใช้ได้อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ยังใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ ย้ำ LED ค่ะ LED ทั้งระบบเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ว่ามีความพิเศษอะไรบ้าง ไฟเท้าก็เป็นระบบ LED เหมือนกันนะคะ มีสเกิร์ตให้รอบคันอย่างที่บอก เพิ่มความปลอดภัยของด้านหลังนะคะ จะมีกล้องหลังให้ แล้วก็เพิ่มเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดเลยค่ะ มี 4 จุดเลยนะ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในตัวรถนะคะ ตอนนี้เชอรี่นั่งอยู่ที่เบาะคนขับ ซึ่ง คือมองไปรอบๆนี่คือยังคิดว่าอยู่รถป้ายแดงเลยนะคะ เพราะว่าดูจากสภาพคอนโซลค่ะ คอนโซลใหม่มาก เหมือนเจ้าของเดิมเขาไม่มีอะไรมาติดเลยนะ ไม่มีรอยสติกเกอร์ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็ใหม่มาก พวงมาลัยใหม่อยู่นะ เป็นหนังแท้จากโรงงานไม่ได้หุ้มใหม่นะคะ คือใหม่มาก หน้าจออะไรคือใหม่ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ส่วนหน้าจอตรงนี้น่าจะเป็นระบบทัชสกรีนได้เลยค่ะ สามารถเลือกโหมดภาษาหรือว่าเลือกฟังก์ชันอื่นๆต่างๆ ได้อย่างดีเลย Air Control อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมแรงดันอากาศอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ เรามาดูสภาพเบาะกันค่ะ สภาพเบาะตัวนี้ยังใหม่อยู่มากนะคะ หนังแท้จากโรงงาน ไม่มีเปลี่ยนเบาะมาสักชิ้นนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยคันนี้ถือว่า 90% 90% ของตัวเบาะ ส่วนขนาดของความกว้างของเบาะนะคะ ใครที่มองว่ามันเล็กเชอรี่ว่ามันไม่เล็กนะ เพราะว่าพอเข้ามานั่งจริงๆแล้วคือมันกว้างมากเลย แล้วก็เข่าเข่าอะไรเงี้ยไม่ชนไม่ติด เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะว่ามันจะกว้างแบบด้านหน้าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปนั่ง แต่สังเกตได้ว่ามันจะดูเหมือนจะแคบนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูนั่งกันดีกว่าว่ามันจะแคบอย่างที่เราเห็นหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่แคบนะเนี่ย หัวก็ไม่ชนเชอรี่สูง168นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันกว้างเข่าก็ไม่ติด เนี่ยไม่ติด แล้วก็สภาพเบาะหนังก็คือเหมือนยังไม่ค่อยมีคนมานั่งเลยอะค่ะ ไม่ค่อยมีคนมานั่งเลยนะ อันนี้สภาพดีมากอย่างที่บอกคือ 90% แล้วก็ความกว้างของด้านหลังอะค่ะ มันไม่แคบอย่างที่คิด ไม่แคบอย่างที่ตาคุณเห็น เพราะฉะนั้นมาดูรถก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน บวกไฟฟ้านะ เครื่องไฮบริด นี่สัญลักษณ์ของมันคือสีฟ้า มาดูน็อตค่ะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด เดิมมาก สติกเกอร์ยังอยู่ ไม่รับประกันได้ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ รับประกัน 100% ค่ะ สภาพห้องเครื่องคือตามสีอาร์คต่างๆนะคะ สีที่เขา mark มาจากโรงงาน ตามน็อตตามอะไรต่างๆนี่คือยังอยู่ครบ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถอด ไม่เคยไขน็อตแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เชอรี่จะสรุปนะคะว่าน้อง CHR ตัวนี้จะเป็นรุ่น Limited High ปี 2018 ราคาจะอยู่ที่ 749,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงมากๆนะคะ ถ้ารุ่นนี้ป้ายแดงออกล้านกว่านะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้ผ่อนอยู่ที่ราคา 14,000 บาทเท่านั้นระยะผ่อนเราผ่อนได้ตั้งแต่ 5 ปี 6 ปี 7 ปีเลย อาชีพที่ผ่อนได้นะคะ ทุกอาชีพขออย่างเดียวลูกค้าอย่าติด BL มานะจ๊ะ รับรองเชอรี่ทำผ่านทุกเคสค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูรถสามารถติดต่อโทรตามเบอร์ที่เชอรี่ลงไว้ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะพอดีว่าเสียงภายนอกมันกวนใจมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ EP หน้าสวัสดีค่ะ